วัสดีค่ะ บิวนะคะเป็น QA ค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาไปดูในส่วนของตัว Chrome DevTools นะ มีวิธีการใช้ยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวก็ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าเว็บ UI ค่ะ สมมุติว่าเป็น product ของเราหรือเป็นโปรเจกต์ที่เราต้องทำ test นะคะ ก็จะมีวิธีในการดูยังไงว่า scenario ที่เราต้องการจะ test อะค่ะ เขามีการเรียก API อะไรบ้าง สมมุติว่าอาจจะยังไม่เคยทำ test API เนาะ แล้วก็อยากรู้ว่าการที่เราเอ่อทำ action แบบบน อี ทู อี ที่เราทำอะค่ะ มันเรียก request อะไรเนาะ จะได้เป็นการเริ่มต้นในการจับจุดเนาะว่า อ๋อ อาจจะเริ่มจากสิ่งที่เราทำงานอยู่ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่ไปในเส้นอื่น ๆ ที่อาจจะยังไม่ได้เอ่อใช้ในที่หน้า UI นะคะ วิธีการเปิด Chrome DevTools นะคะ ก็คือคลิกขวากด Inspect ค่ะ หรือใครจะกดที่ เอฟ สิบสอง ก็ได้นะคะ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะมีตัวแท็บ Tool ขึ้นมาด้านข้างนะคะ จะ default ที่แท็บ Elements นะคะ ก็จะเป็นการบอก Element ต่างๆ ของหน้าเว็บค่ะ แต่ว่าอันนี้เราโฟกัสที่ API นะคะ เราจะไปที่แท็บ Network ค่ะ แล้วก็กดการกรองนะคะเป็น Fetch XHR นะคะ จะเป็นรายการของที่หน้าบ้านนะคะ มีการเรียก API ค่ะ อย่างตอนนี้นะคะก็ยังยังไม่มีเนาะ เพราะว่าหน้าบ้านยังไม่ได้เรียกนะคะ แล้วเราก็เพิ่งเปิดตัว Chrome DevTools ขึ้นมาค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของ Scenario นะคะ ที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ เพื่อที่จะลองดูเนาะว่าไอ้ตรงที่เรามีการทำ Test UI อะค่ะ มีการเรียก API เราดูยังไงนะคะ จากเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนการจองห้องค่ะ ก็จะมีฟังก์ชันให้เราสามารถลองเช็คดูก่อนเนาะว่าวันเวลาที่เราจะเช็คอินเช็คเอาท์เนี่ยมันมีห้องว่างหรือเปล่าค่ะ ตรงนี้ที่หน้าเว็บค่ะ ก็จะมี Input อยู่ สอง ตัว จะเป็นเช็คอินแล้วก็เช็คเอาท์นะคะ เป็นวันที่นะคะให้เราเลือกจาก Date Picker ค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มเช็ค availability นะคะ ว่าเอ่อวันเวลาที่เราเลือกไปอะค่ะ ว่างหรือเปล่า ปกติเราทำ test ที่หน้าบ้านนะคะ เราก็จะเช็คเนาะว่าวันเวลาที่เราใส่ไปเราไป mock data ไว้ว่ามีห้องหรือไม่มีห้องใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็จะดู result เนาะว่าตรงกับที่เราเตรียม Data ไว้หรือเปล่าค่ะ อย่างเช่นอันนี้บิวจะใช้เป็นวันเวลา default ของเขาเลยนะคะ แล้วก็ลองกดปุ่มดู หลังจากกดปุ่มแล้วนะคะ หน้าเว็บอะค่ะก็จะเลื่อนลงมาโฟกัสที่ตัว our rooms นะคะก็คือ result จากที่เราเห็นในฝั่งของ Chrome DevTools อะค่ะ ที่เราเปิดในแท็บ Network เนาะ เราก็จะเห็นแล้วว่ามี API request เข้ามานะคะ ก็จะสามารถดูได้ว่าเป็น status อะไรนะคะ เรียกไปเนี่ยสำเร็จหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีการเรียกไปที่เอ่อ path ไหน แล้วก็มีพารามิเตอร์อะไรที่เราส่งไปบ้างนะคะ
มาดูในส่วนแรกกันนะคะ Payload ค่ะ
ตัวที่บอกว่าในการเรียก API ครั้งนี้ค่ะ มีการส่งตัวแปรอะไรไป อย่างเช่นอันนี้นะคะ ตัวแปรที่ส่งไปนะคะ จะเป็น query string ก็จะมีการบอกตรงนี้เลยว่าเป็นพารามิเตอร์แบบไหนนะคะ query string ก็คือ การที่เราส่งไปหลัง question mark นะคะ ก็จะเป็นชื่อตัวแปร check in แล้วก็ check out ในส่วนของตรง payload อะค่ะ ก็จะจัด format ให้สามารถอ่านได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากดูแบบที่ส่งจริงๆ ก็กด view source นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากดูแบบสวยงามก็เป็น view pair นะคะค่ะ ก็จะดูว่าโอเคมีทั้ง check in แล้วก็ check out เนาะข้อมูลนะคะที่เอามาส่ง API อะมาจากไหนก็จะมาจาก input ที่เรากรอกจากหน้าบ้านค่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งอะค่ะที่เราควรจะต้องสังเกตหรือว่าใน role QA เราจะต้องทำการเช็คนะคะ ในตอนที่มีการ request API ไปค่ะ ก็อย่างเช่นนะคะ format วันที่เราจะสังเกตเห็นว่าที่หน้าบ้านนะคะ กับตัว API ที่เราดูจาก payload ตรงเนี้ยค่ะ มัน format ไม่เหมือนกัน ตรงเนี้ยนะคะก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราควรจะต้องเช็คค่ะ แปลงเป็น format ที่ API ต้องการอะถูกหรือเปล่าค่ะ ซึ่งการแปลง format ตรงเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่ของหน้าบ้านนะคะ หรือว่า front end เป็นคนแปลงค่ะ ในส่วนนี้นะคะที่หน้าบ้านนะคะ มีการแปลง format วันที่นะคะ เพื่อที่จะยิง API ไปนะคะ ในการที่เราทำ test ตรงนี้ค่ะ จะเรียกว่า integration test นะคะ เพื่อที่จะดูว่าหน้าบ้านนะคะจัด format หรือว่าเอ่อเตรียม format นะคะ ได้ตรงตามสเปคของ API หรือเปล่าค่ะ เราก็ต้องทำการเช็คด้วย ในส่วนนี้ค่ะ เราก็จะต้องรู้สเปคของ API นะคะว่าเอ่อวันที่เนี่ยเรารับเป็น format อะไร เพื่อที่เราจะได้เช็คได้ถูกต้องนะคะว่าหน้าบ้านแปลงถูกหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าหน้าบ้านนะคะแปลงไม่ถูกหรือว่าไม่ได้แปลงอ่ะการยิง request ไปอะค่ะมันมันอาจจะไม่ได้ สองร้อย ก็คือ success นะคะ ก็คิดว่าจะได้เป็น สี่ร้อย นะคะ bad request เพราะว่าตัว parameter ที่ส่งไปอะค่ะไม่ถูก format กับที่ API ต้องการค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนอื่นๆบ้าง อย่างเช่น header นะคะ ก็จะเป็นตัวที่บอกว่าหน้าบ้านนะคะมีการ call API ไปที่ไหนบ้าง call ไปด้วย method อะไรนะคะ แล้วก็ status ที่ได้รับกลับมาค่ะ เป็น success ไหม หรือว่ามี error อะไรบ้างค่ะ ก็จะดูได้จาก request URL ค่ะ แล้วก็มี request method status ค่ะ อย่างในที่นี้ก็ได้เป็น สองร้อย โอเคกลับมานะคะค่ะ ตรงด้านล่างก็จะมีแบ่งชัดเจนมากขึ้นนะคะ method path ที่ยิงไปเนาะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ header payload ที่เราพูดไปมาแล้วเมื่อกี้ แล้วก็ส่วนสำคัญในการที่เรายิง API ไปนะคะ ก็คือต้องการ result กลับมา ก็คือในส่วนของ response ค่ะ ในที่นี้นะคะ response ที่ได้กลับมาเนาะ ก็จะได้กลับมาเป็น JSON นะคะ แล้วก็ได้กลับมาตามสเปคของ API ค่ะ ว่าจะ return อะไรกลับมาบ้าง ในส่วนนี้นะคะ เราก็ควรจะรู้ว่าสเปคของ API อ่ะจะได้กลับมาหน้าตาเป็นยังไงเนาะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ ที่หน้าบ้านเขาแสดงว่ามีห้องว่างทั้งหมด สาม ห้องนะคะ มีเป็น type single double แล้วก็ suite นะคะ เราก็มาดูหน้าตาของ response กันนะคะ ที่หน้าบ้านนะคะ ดึงข้อมูลจาก API ไปแสดงนะคะ ปกติแล้วเราก็จะดูว่าสิ่งที่เราเตรียม Data ไว้ด้านหลังอะค่ะ ในช่วงวันเวลา result อะค่ะ ควรจะออกมาเป็นแบบไหน อย่างเช่นอันนี้ตอนที่เรา test UI เราก็รู้แล้วว่าวันเวลาตามที่เราใส่เข้าไปนะคะ จะมีห้องว่างทั้งหมด สาม แบบ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้ใน ด้านของ API มากขึ้นนะคะ เราก็จะสามารถดูได้มากกว่านั้นเนาะ อย่างเช่นเอ่อโอเค ถ้าหน้าบ้าน return มา สาม ห้องอะค่ะ เราก็มาดูที่ response ว่ามี สาม ห้องตรงกันหรือเปล่านะคะ หรือว่าจริงๆ แล้วมี สี่ ห้อง แต่ว่าหน้าบ้านไม่ได้แสดงค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราสามารถช่วยเช็คได้ค่ะ ดูจาก response นะคะ ตรง response เนี้ยค่ะจะเป็นตัว JSON เลยนะคะ ก็อาจจะดูยากนิดนึง เขาก็จะมีในส่วนของ preview ที่เอามาจัด format ให้อ่านง่ายขึ้นค่ะ อย่างอันนี้เนาะ เราก็มาดูว่าโอเค เขา return ออกมาเป็น rooms ที่เป็น array นะคะ แล้วก็ด้านในเนาะมีการ return ออกมาเป็นทั้งหมด สาม array ก็คือเริ่มจาก ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ ก็ดูแล้วโอ้ตรงกับหน้าบ้านเนาะที่แสดง สิ่งที่เราสามารถตรวจสอบเพิ่มเติมได้ค่ะว่าเอ่อถูกต้องจริง ๆ หรือเปล่านะคะ หน้าบ้านมีการ fix คำไว้หรือเปล่าเนาะหรือว่าเอามาแสดงเนี่ยครบถ้วนตามที่ API เขา return มาหรือเปล่านะคะ อย่างเช่น ห้องแรกนะคะที่เป็น single ก็จะดูว่าโอเค type เป็น single แสดงถูกต้องนะ แล้วก็ราคาของห้อง ร้อย ถูกต้องใช่ไหมคะ แล้วก็ดูที่ description ได้ว่าถูกต้องไหมนะคะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะหน้าบ้านเขาจะไม่ได้เป็นคนเอ่อคิดคำขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการคำนวณอะไร ก็จะดึงข้อมูลจาก API ขึ้นมาแสดงเลยค่ะ ในมุมของ QA นะคะ เราควรจะเช็คการ map ของ field ระหว่างหน้าบ้านกับหลังบ้านนะคะ ว่ามันตรงกันหรือเปล่าค่ะ โอเค อย่างเช่นอันนี้นะคะ feature ก็จะมี ที วี Wi-Fi Safe นะคะ ในส่วนของ Single แต่ถ้าเป็น Double นะคะ ก็จะมีสิ่งที่แตกต่างไปนะคะ ก็จะเป็น Radio อ่าเราก็มาดูว่าใน type ที่เป็น Double อะค่ะ ถูกต้องไหมค่ะ ก็จะเป็น ที วี Radio Safe นะคะ ก็ถูกต้องค่ะ อย่างอันนี้ห้องที่ สาม ก็จะขึ้นด้วย Radio Wi-Fi Safe ก่อนนะคะ ซึ่งในส่วนของสเปคต่างๆอะค่ะ อยู่ที่ว่าแล้วแต่ละทีมนะคะว่า โอเค หน้าบ้านนะ จะเชื่อจาก API ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย โดยที่เขาจะไม่ได้มีการต้องมาเอ่อเรียงลำดับใหม่ อย่างเช่น ตัว feature ตรงเนี้ยค่ะ ก็จะเห็นว่าไม่ได้มีการถูกซอสนะคะ จากหน้าบ้านจะเป็นการเรียงมาจาก API เลยก็จะเรียงจาก ศูนย์ หนึ่ง สอง ค่ะ เราก็ทำการเช็คเนาะว่าโอเคตรงตามสเปคหรือเปล่า ซึ่งตรงเนี้ยเราก็ต้องอ้างอิงเอ่อจากตัว Figma นะคะ หรือว่าตัวที่เป็นดีไซน์อะค่ะ ที่ทีมดีไซน์เขาดีไซน์มา เราอาจจะต้องถามเพิ่มเนาะว่าตอนที่ออกแบบอะค่ะ อันเนี้ยเราจะเชื่อจาก API เลยไหม หรือว่าจะให้หน้าบ้านน่ะเรียงแบบทีวีขึ้นเสมอ แล้วตามด้วย Wi-Fi ก่อน แล้วถ้าไม่มี Wi-Fi ก็จะตามด้วย Safe อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะ หรือว่าก็จะ fix มาจาก API เลย ตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่ QA เราจะช่วยเอ่อป้องกันการเกิดบั๊กได้นะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจกับตัว requirement ด้วย ว่าเราเข้าใจถูกไหม เพราะว่าเดี๋ยวเราทำ test เราก็อาจจะทำผิดเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นอันเนี้ยอ้าวทำไม Radio มาอยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ตำแหน่งที่ สอง เสมอหรอ อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเราดูจาก pattern เนาะก็เหมือนแบบอ้าว save อะมันจะอยู่แบบอันสุดท้ายเสมอเลยอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงทำแบบนี้ หรือว่าถ้าเกิดว่าเรามีคำถามสงสัยหรือเรา suggest เราก็สามารถ suggest ไปได้ตอนที่ทีมกำลังแบบดีไซน์กันนะคะ หรือว่าตอนที่เรา refinement เนาะถ้าเรามีคำถามเราเราควรจะถามกับทีมได้ค่ะว่าโอเคเราสงสัยประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าจัดให้เป็น format แบบนี้อาจจะง่ายกว่านะ ง่ายต่อการจัดการแล้วก็ง่ายแบบในมุมมอง user อาจจะเข้าใจง่ายกว่า เพื่อไม่ให้สับสนลำดับในการดูอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็สามารถเสนอเพิ่มเติมได้ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีให้ดูเนาะ timing ว่าเรา request ไปใช้เวลาไปเท่าไหร่นะคะ อาจจะเสริมอีกนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการทำ test ให้แบบว่า request มันยิงช้าๆ เพื่อที่เราจะได้ดูเนาะว่า จังหวะที่มีการ loading หรือว่าเออถ้าช้าเกินไปเนี่ยมันสามารถที่จะ response กลับมาได้หรือเปล่า เราก็สามารถกดตรงนี้ได้นะคะ มีให้เลือกเนาะว่าเราอยากจะเป็น slow สี่จี สามจี หรือว่า offline ไปเลยค่ะ ก็สามารถกดเล่นได้ อย่างเช่นอันนี้ลองกดใหม่ สมมุติเราอยากจะดู status ตอนที่มันกำลัง pending อยู่นะคะ อ่ะยังไงเห็นไหมค่ะ ก็สามารถดูได้ ประมาณนี้ค่ะสำหรับตรงแท็บ Network เนาะในการเริ่มต้นที่เราจะลองแกะ API ดูก่อนว่าในการที่เราทำ action แต่ละปุ่มเนาะมัน call API อะไรเพื่อให้เราสามารถเข้าใจ flow ในการทำงานได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ